วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวในโอกาสเข้าสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีควบคู่กับการสาธยายพระไตรปิฎกบริสุทธิ์ด้วยใจถวายเป็นพระราชกุศลระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นของแต่ละวันด้วยการสาธยายพระไตรปิฎกอย่างต่อเนื่องโดยมีพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนำสวดและแสดงธรรมเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมเจริญจิตภาวนาฟังพระธรรมเทศนาและสั่งสมบุญกุศลในบรรยากาศอันสงบและศักดิ์สิทธิ์ใจกลางกรุงเทพมหานครไฮไลท์สำคัญของงานคือกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานส่งท้ายปีเก่าด้วยความสงบและเริ่มต้นปีใหม่ด้วยจิตใจที่ผ่องใสเสริมสร้างพลังแห่งสติและปัญญาตามหลักพระพุทธศาสนาโดยกิจกรรมสวดมนต์และการปฏิบัติธรรมจะจัดขึ้นทุกวันในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาและในบางวันจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมและศิลปะไทยการแสดงโขนการสาธิตงานหัตถศิลป์และตลาดวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปได้ร่วมสัมผัสบรรยากาศแห่งศรัทธาและความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างครบถ้วน ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ของวัดทั้งนี้ทางวัดขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าภายในวัดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ เก้า เก้า สอง ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สาม แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ แปด สี่